สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะฮะแจ็ค เจ เอ พี Hero รถมือสองครับวันนี้ผมพามาดูกับเจ้านี่แต่แตน Honda Civic FB Boy นะครับปี สองพันสิบสี่ Minor Change นะครับตัว S นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับย้ำว่าสีบรอนซ์เงินนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ผมขอแผ่บุญกุศลอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูกค้าทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าเจ้าคันนี้มีดีอะไรบ้างนะฮะวันนี้พามาดูกันแบบรถเดิมๆเพิ่งซื้อเข้ามาเลยฮะล้างสีดูดฝุ่นแล้วก็ถ่ายรูปขายเลยนะครับมีรอยอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เริ่มจากนี่ฮะด้านหน้านะมีไฟตัดหมอกนี่นะอาจจะลอกนิดนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับสเกิร์ตตรงนี้นะครับมีรอยแตกนิดนึงนะฮะแต่รถขับดีมากๆไฟหน้ามีแต่งมานะฮะมี แอล อี ดี ด้านล่างนี้นะฮะเดี๋ยวเวลาเปิดไฟหน้าสตาร์ทรถมันจะเป็นไฟเป็นเส้นขึ้นมาเลยนะครับทำน่าจะหลายตังค์อยู่นะครับคันนี้นะครับเป็น minor change แล้วนะครับเป็น minor change แล้วนะครับ เป็นเบาะผ้านะฮะแต่หุ้มเบาะหนังมาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆก่อนนะฮะดูล้อแม็กนะฮะล้อแม็กคันนี้นี่เปลี่ยนเป็นล้อแม็กของ Civic เอฟ ซี นะฮะยางใหม่มากนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะครับที่มือจับเป็นโครเมียมนะครับนี่มีเป็นโครเมียมเป็นโครเมียมนะครับ พาไปดูรอบๆก่อนนะฮะ โดยรวมสีเต็มประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีเก็บงานเป็นชิ้นๆเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเก็บงานจะได้สบายใจนะครับว่ารถมันมาเดิมๆแบบนี้นะครับ มีสปอยเลอร์หลังมาแล้วมีสเกิร์ตหลังมาพร้อมนะครับ โคตรสวยเลยครับสำหรับใครกำลังมองหาตัวนี้อยู่แนะนำครับเพราะว่าตัวนี้มันพร้อมใช้จริงๆรถขับดีมากครับ การขับเครื่องยนต์ถือว่าโอเคเลยฮะเลขไมล์แสนสามหมื่นกว่ากิโลเมตรนะครับ ใครพร้อมจบนะครับเดี๋ยวผมแถม warranty สองหมื่นกิโลเมตรสองปีให้เลยนะครับซ่อมศูนย์นะครับรอบๆนะครับสวยงามจริงนะครับมีที่ต้องเก็บงานอีกชิ้นหนึ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือไฟเลี้ยวด้านนี้ครับมันเหมือนน้ำเข้านะครับมันจะเป็นสีส้มๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับอะไหล่ Honda ถูกอย่างกับขี้ครับ อ่ะ คราวนี้เรามาถึงห้องโดยสารกันบ้างนะฮะเริ่มต้นเหมือนเดิมนะฮะเริ่มต้นกันที่คนขับนะครับตัวนี้จริงๆพวงมาลัยมัลติมีข้างเดียวนะครับเจ้าของเก่าใส่มานะครับ cruise control ฝั่งนี้ใช้งานไม่ได้นะฮะได้รออย่างเดียวนะครับแต่ฝั่งนู้นใช้ได้ปกตินะครับทุกๆอย่างนะฮะเบาะจริงๆเบาะผ้าครับ ทำเป็นเบาะหนังเทียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับมีขาดอยู่จุดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เหมือนนั่งเบียดมานะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับสวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอนเดี๋ยวผมให้ดูก่อนโดยรวมของเบาะตัวนี้นะครับ โดยรวมของเบาะตัวนี้ก็แทบไม่โทรมนะครับไม่โทรมไม่ช้ำนะครับมันมีเหมือนตรงนี้มันสีเยอะไปนิดนึงมันก็เลยขาดนะครับ นี่เป็นไง สวยครับสวยแล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะครับเหมือนปลีๆเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับแถวๆนี้นะครับ ก็กาแฟนี้แถมฮะแถมเดี๋ยวใครมาซื้อเดี๋ยวผมแถมกาแฟให้แก้วหนึ่งฮะอันนี้ผมทานเองนะครับ นี่นะครับเบาะด้านข้างนะครับไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับเนี่ย มีแต่คนนั่งขับอย่างเดียวที่มันมีรอยเยอะนิดนึงนะครับแต่คนนั่งไม่มีเลยนะสวยจริงๆครับ สวยจริงๆนะครับ มาดูกันที่คอนโซลหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์บิดนะครับ ก็ปรับได้ตามปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็วิทยุใช้งานปกติทั่วไปนะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ที่สำคัญที่สำคัญนี่ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ ก็คือสมบูรณ์ครับ พร้อมใช้ครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะฮะ ผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ เลขไมล์แสนสามหมื่นกว่ากิโลเมตรนะครับ อีกอย่างของเจ้าคนนี้คือมีโหมด Econ นะครับ โหมด Econ คืออะไร เหมือนโหมด Eco ครับ ขับให้ประหยัดมันจะอืดๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้อืดขนาดนั้นนะครับ ถ้าขับ Econ ผมว่าก็ใช้งานได้ปกติ ผมพามาดูกันต่อที่แผงประตูด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็สวยเนียนครับ สวยเนียน เนียนทั้งหมดเลยครับ เป็นสีดำหมดเลยนะครับ ย้ำว่าเป็นสีดำหมดนะฮะ ดูแลง่ายนะครับ เป็นไฟเบอร์หมดไม่มีหนังนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะ ปรับพับกระจกได้นะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับ ปิดกระจกแล้วก็กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ มาต่อกันที่เบาะหลังนะครับ เดี๋ยวให้กล้องมันโฟกัสนิดนึงนี่นะฮะ ดูดูดูเบาะ ดูเบาะเลยครับ สวยกิ๊บครับ ใครไม่ชอบเบาะผ้าคันนี้หุ้มเบาะหนังมาแล้วให้เรียบร้อยนะครับ ปกติตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ นี่เป็นไง เนียนเนียนครับ หลังเบาะไม่มีขาดนะครับ ภายในสวยจริงๆ ไม่มีโทรมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รับประกันครับไม่มีชนหนักแน่นอน ถ้าหากพบว่าชนหนักนะครับ หรือว่าเอ่อรถน้ำท่วมนะฮะ อะไรยังไงก็ได้นะครับ ในสองกรณีนี้นะครับ ผมให้รถไปใช้ฟรีๆเลยนะครับ หรือว่าซื้อคืนเต็มราคาครับ แล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้ครับ มามาดูที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังแล้วกันนะฮะ มีถาดท้ายของ Civic ตรงรุ่นมาแล้วนะครับ แม่แรงอะไหล่ทุกอย่างครบหมดนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยชนนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่เคยชนเลยนะครับ ไม่เคยชน ใครอยากรู้วิธีการดูรถมือสองว่าชนไม่ชนยังไง ดูที่พี่ๆอื่นๆที่อยู่ใน YouTube ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ฝั่งคนนั่งนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เราให้ดูเบาะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูคอนโซลนิดนึงว่าคอนโซลก็สวยเนียนกริบนะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับ แผงประตูฝั่งคนนั่งก็สวยกริบครับ คือพยายามให้ดูรถตั้งแต่ก่อนที่จะทำก็จะได้สบายใจครับว่าเวลามาเนี่ยรถมันมาสภาพนี้นะครับ ไม่ได้แบบโหมาขาดครึ่งมาแล้วมาตัดต่อคัสซีนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังซ้ายนะครับ ให้ดูแผงประตูนะฮะ ลูกค้าถ้าสนใจก็ดูตามไปได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ให้ความรู้นะครับ ผมให้ดูสภาพรถคันนี้นะครับ ถ้าเกิดความรู้อาจจะต้องแนะนำให้ไปดูพี่ๆท่านอื่นนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้อยู่นะฮะสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ ผมขอเลื่อนมาดูที่เบาะนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย เข้าไปดูภาพใกล้ๆเนี่ย เนียนจริงๆเนี่ยเห็นไหม เนียนสุดๆนะครับ อึ๊บ เดี๋ยวไปดูที่ ห้องเครื่องกันต่อ อึ๊บ ตัวนี้เป็นเครื่องพันแปดนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยคานหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะเดิมๆครับไม่เคยมีชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแกะฝาหน้าบางๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ชนหนักอะไรนะครับ รับประกันเลยกันอย่างนี้ฮะถ้าเกิดชนหนักก็ผมกล้ารับประกันว่าซื้อคืนให้เต็มราคานะครับ นะฮะนี่ ไม่ต้องกลัวครับซื้อรถกับผมนะ อ่ะโอเคฮะสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะย้ำเหมือนเดิมนะครับเป็น Honda Civic FB Boy นะครับปี สองพันสิบสี่ Minor Change แล้วนะครับตัว S สิ่งที่ได้ของเจ้าคันนี้ก็คือเบาะผ้าเป็นเบาะหนังแล้วนะฮะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับซีนอนแล้วนะครับล้อแม็กเป็นล้อของ Civic เอฟ ซี นะครับยางใหม่กริปนะครับแล้วก็มีสเกิร์ตมาแล้วรอบคันนะครับ เอ่อเลขไมล์แสนสามหมื่นกิโลเมตรนะครับราคานะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน บาทครับราคานี้รวมให้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าประกันนะฮะค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดน้ำมันเต็มถังนะครับก็เบ็ดเสร็จตีของแถมก็มี สามหมื่น สี่หมื่น แล้วนะครับก็ถือว่ารถคันนี้ก็อยู่ประมาณ สี่แสน เองเท่านั้นที่ที่ที่จะต้องซื้อนะครับสำหรับใครสนใจนะครับสอบถามข้อมูลนะฮะโทรเข้ามาได้เลยครับเบอร์ผมขึ้นให้ไว้ในคลิปแล้วหรือว่าใครอยากจะไลน์เข้ามาก็ พิมพ์เลยนะฮะ แอท เจ เอ พี ออโต้คาร์ นะครับผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ในข้อมูลของคลิปแล้วนะครับใครสนใจสอบถามข้อมูลยกหูโทรได้เลยฮะคันนี้รับประกันนะครับเหมือนเดิมชนหนักเอารถไปใช้ฟรีเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนกับเจ้า Honda Civic FB Boy คันนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ